นอนได้ปูให้เช้าคนมีคือนี่โอ้ยบ่แห้งแล้วคนสิท่วง
เอาล่มติ
มาหลังโคนโคน
เป็นหยังเนาะ
เป็นรอย
เป็นรอย เราเคยเป็นบ่แหละ เคยเป็นบ่ ฮะ เคยเป็น ฮะ เอาฮับเอาเด้อ ลืมกินนี่ ดีเท่าว่าขึ้นหลังคาวานนี่บ่ลง
เขาเรียกหลังคาครับ
บ่มีเงินแล้ว 100,000 ส่ำนี้หาบ่ได้กิน
เอ้า นี่เฮากับเงินแม่เพิ่นแหล้วให้เฮาซื้อ แล้วว่า
จึงบ่ฮู้ราคา
ขายถ่านกันยังบ่
เฮาก็
ไก่
เฮากับแม่แล้วว่า
แม่น
เพิ่นเอาเงินให้ซื้อ เฮาก็เลยซื้อตัวนี้บัดนี้ เออ ล้างแล้วบัดเฮาสิปรุง เฮาจั่งใส่ มันจั่งตัดไว้ ฮากมันไว้ปลูก ฟดและหม้อค่ะ ฟดแล้วเอาลงโลด แกงให้เพิ่นกิน แกงแบบบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ให้แกงแบบบ้านนอกบ้านนา กราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าคือเดิมเนาะ มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลืมไมค์ซ้ำ เสียงกะสิบ่ดังเด้อ มื้อนี้ลืมไมค์ เสียงธรรมชาติมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาฮอดสวยเติบ ตอนนี้กะเบิ่งจักโมงแล้ว ตอนนี้ก็เวลา 11 โมงพี่น้อง มาฮอดป้าเตอ มาฮอดบัดนี้โมงจนแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าเตอ มาเปิดคลิปมื้อนี้ลายเห็ดปวกโกนต้น หลังคาก็มุงจนแล้วบัดนี้ โอ้ แต่โมงกลางคืนบ่นี่ ฮะ คิมล็อก คิมล็อกไว้ใส เอ้า ไผสิได้เอามา สบายดีเด้อ เป็นได้ไดเลยนี่ เป็นได้ไดคือว่าล้มพุบล้มภาพเช้านี่
มันเสียนลอยแหละ มันลอย
เอ้า ล้มซะบ่น่ะ
ล้มนะ ตื่นมาแล้วคือว่าหยังเลย คือสีนักแท้เหรอ
ลุกขึ้นในล้มบ่นี่ ไปลุกขึ้นราคาสูงบ่
จังได๋เป็นอะไร ขึ้นบ้านเนาะ มันปวดขาบ่
โอ้ อย่าขึ้นเด้อ นี่อย่าตก ขึ้นแล้วแล้วล่ะเนาะ
แล้วแล้ว ใครได้แล้วนี่เบิดใครได้
เออ เออ เดือแต่ทางลุ่มเนาะ อ่ะ ซื้อเอ็มหลอกเอ็มร้อยมาผู้ เบิ่งเอานี่ไปก่อน นี่ซื้อไก่มาแกงสิบ่ปวดตื้มซะว่าซะ ไก่ร้านเฮาได้เบิ่งย่างเฮาพี่กัน ผู้ทางป้าก็สบายดีเด้อป้า
โดยสบายดี
<laughs> เฮ็ดได้อันคนงานคือว่าล่มพุบล่มภาพ
นะ
คนงานจะล่ม
จังว่า นั่นแหละก็
แล้วเป็นเปี้ยว่าซั่น ใช้จะไม่ใช้อะนะ
พาน้องดวงไปซื้อกะเพราให้สาม้
โอ นี่เฮาซื้ออันนี้มาป้าเอ้ยมื้อนี้ เฮาซื้อไก่ เฮาสิมาแกงให้เจ้าอันพักเด้อป้าเด้อเจ้าเบิ่งดูค่ะ
โดย
นี่เฮาซื้อไก่มาไก่ร้าน
ไปบ้านมา
แม่น นี่เฮาซื้อตลาดเชโนไปเจ้าก็นั่นฟักเป็นต้นได้แกงนะเฮาสิไปแกงนำดอก
อืม โดย
โอ้ยอยากให้สร้างเปลี่ยนแน่ล้างคักๆแน่มันอยากนั่นได้เอาออกแต่ตู้เย็น
ไปบ้าน โดย
อย่าดึงได้น้ำมันมันตัวแซ่บเด้นี่
เนาะ <laughs> ขาดน้ำมันหนึ่งคือบ่แซ่บ
เจ้าเช้าเมื่อยคันบ่มีผ้ามาเอาผ้าสร้างเด้อ
บ่มีหยังค่ะ
บ่นี่ผักบัวแล้วจัง พักไว้โลดเจ้าเช้าเมื่อยก่อน ซื้อมาให้สร้างเพิ่นซื้อสมผักเสียนแน่
โดย
ซื้อ10,000มาซื้ออยู่อันหยังตลาด8ลัก8น่ะทง10 2,000อันนี้3ทง10
เออคือถูกแต่สะบน
ทวมทง10
อืม
ขนมนี่นะมา ให้สร้างเขาเพราะว่าหย่ำกบๆแก็บๆเพราะเขา
โดย พอเพิ่นเศร้าเศร้าเมื่อยพอเพิ่นได้หยำเด้
แม่นเพราะว่าเพิ่นเช้าเมื่อยเอานี่ขึ้นไปให้เพิ่นก่อน
โดย
เอาป้าเอิ้นใส่กระตารถเมียนแน่น้ำเป๊ปซี่นี่มีแต่ว่าน้ำก้อนเฮาบ่ได้เอามาเฮานัก
ป้าซื้อมาถิ่ม
พวกนี้เฮามานี่ลุงปุ้งปุ้ย
<laughs> นั่นแหละ
ไปอีตู้เฮาก็ซื้อ เบิ่งเอานี่ขึ้นให้ทั้งสร้างเขากินกันเพราะว่าหยำก็
แม่นเอาขึ้นไปให้เพิ่นโลด ทั้งเทิงมีบ่นั่งแหละให้เพิ่นกินแซ่บๆเทิงเลย
ให้เอ็มร้อยก่อน กระติกนอกกระติกน้ำก็อยากเอาขึ้นทั้ง
เอออย่าเอาขึ้นก็เอาขึ้น
นี่ล่างเด้ออันน่ะแมงไก่ไข่ซะเด้อันน่ะแมงวันน่ะ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดซอยบัดเลยให้เจ้าไปนั่นถ่า ขึ้นเทิงก่อนป้าจ้ะ โมงแล้วแล้ววันนี้ ซ้ำสีร้องฝนเนาะ
นอนได้เลย
มีหยังคือว่าคาเกเรอยู่นี่ ฮะ มันร้อนบ่น่ะ
บ่แห้งฟันแห้งมันน่ะ
ไฟบ่แห้งบ่คือสวรรค์บ่แห้ง
ฟันแห้งมันดึงออกมาได้
ขึ้นได้บ่นี่
ดู
ฮะ ตา คือตกใจแท้วันนี้
อย่างใดขึ้นดิ
ว่าต่ำบ่คือมาเทิงคือสูงแท้ สบายดีแน่ทางเทิงนี่ก็ได้
สบายดี
โอ้เพิ่นเฮ็ด แน่นคักแท้นี่ คัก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 
โอ้
โอ้ทางลุงก็ได้
เนาะ
เอ้า เอ็มร้อยกายว่าเลยแล้ว
โอ้
พี่เอ็มร้อยเดี๋ยวยืนให้เรากัน เราเป็นนั่นเดียว กำลังปูแป้น
นอนได้ปูให้เช้า คนมีคนขึ้นนี่ โอ้ย บ่แฮงแล้วคนสิท่วง
เอาล้มติ
มาหลังโคน
เป็นหยังเนาะ
เป็นรอย
เป็นรอย เราเคยเป็นบ่แหละ เคยเป็นบ่ ฮะ เคยเป็น ฮะ เอาฮับเอาเด้อ ลืมกินนี่ ดีเท่าว่าขึ้นหลังคาวานนี่บ่ลง
เขาเรียกหลังคาก่อน
ก็ซั่นพอแฮง
เปิดขีดที่ได้ว่ากินนี่ขีดที่นอก
แล้วลูกพุ่มรถป่า
คักอีหลีบัดนี้มีแต่เอา
มือ
แป้นนี่คันบ่พอก็สิ
ทำก่อน ไปก่อน
ใครอยู่แผ่นหนึ่งมันได้สองแผ่นเนาะ
พอกันหน่อยนะ
ต่อ
หมูหลายเอา
แผ่นหนึ่งได้สองแผ่น เพิ่นกบพอดี อันบ่รบบ่ร่าง แต่มันกบยากเนาะ บ่รู้เป็นด้าน ใครกลัวบ่กบเด้นี่ โอ้
ได้งามอยู่บ่
งาม เด้ เด้อ คือสูงคักแท้เฮ้ย อันนี้คือตกใจแท้ เพื่อเทพื้นเทหยังติ
เทพื้น
หาขี้ดินนี่แหละยากซ้ำหยังวะ ป้ามาเอาผ้าสร้างพี่มาแหละ ใช้ผ้าให้ช่างแน่ อันน่ะ ให้ป้าแล้วสิฟักไก่นั่น เออ เอาผ้าให้ช่างแน่ซั่น
ค่อยย่างเด้อ
ค่อยได้ ได้ช่างเป็นแท้นี่
โอเค โอเค
เออ
ย่างแล้วลุกบ่ได้ สองสองลม
ลมเรือเลย
ให้ช่างว่าแท้ มันเคยเป็นอยู่บ่อัน
เคย
วางได้เลยเอ้ย โอ้ย ดิ อยากข้าวกินก่อนเด้อ ขนมขนมนะกินได้เด้อ เป๊ปซี่เป๊ปซ่ามันน่ะ
พี่ว่าใจขึ้นมาตอดกู พี่ขึ้นสองเทื่อบ่ได้
ขึ้นบ่ได้ บ่ต้องขึ้นอยู่ลุ่มมาแหละ
โยกบ่ได้เลยว่ะ
กินข้าวก็ยังเช้า แกงไก่ ซื้อไก่มาแกง ไก่ร้านเฮานี่แหละ เดี๋ยวสิลงแกง ป้าเราฟักก่อนสิไปแกงอันนั้นซอยละ กินเด็กข้าวต้มขนมยำกินกับแก ฮะ
มาคืนนี้จนดึก
นี่สมบัตินี่บ่ เรามาเล่น
ใส่เขานอนปลาเพิ่น
เอามาลวง
แต่ อ่ะ โอ้แล้วว่าปูได้กะได้ขังบ่มื้อนี้ หึ
ตอกเส้น
ตกเส้นบ่
ยายเส้น
ยาเส้นผ่า
ยายเส้นถ่า ยายเส้นถ่า แป้นนี่สิบ่พอเนาะ
บ่พอ
ฟังต่อไปเบิ่งก่อนมันสิพอ
เออบ่พอก็บ่หลายดอกเพราะว่า
บ่พอจักแผ่น
อันแผ่นหนึ่งนี่มันสิเป็นสองแผ่นเนาะ
เป็นสองแผ่น
ยังจักแผ่นฮะ
ประมาณหาหกแผ่นนะบ่พอ
เพราะว่าเฮาไล่ขึ้นมาใส่ลบหมดแล้วเนาะ
ทั้งแผ่นอยู่หาแผ่นนะ
บ่ หก
บัดนี้ข้าวเส้นมันนี่ก็
หกเป็น12 12ก็นับบ่ได้
เส้นมันเด้ อันนี้เส้นบ่อันนี้
เป็น
สองสี่หกแปด10 13
หลังสอง
14
สองหลัง16สิ
ตัวที่เฮาเขียนออกก็ไว้เฮ็ดไม้พนักมันเนาะ เบิ่งนั่นแหละ
ติง
อยากให้อันนั้นลองเบิ่งแหละเนะเบิ่งฝามันสิจักแผ่นนะฝากระจาดนี่
เป็น อากาศจังแม่เนาะ
อันนี้น่ะเบิ่งเอากว่าเม็ดไปสั่นบ่คือตะกี้ บ่คือตะกี้ได้ เขาว่าของเขาเบิด20แผ่นพุ่นนะฮะ แต่นี่ว่าเฮาใส่อันเส้นฝอกเส้นฝาหรือว่าไล่เบิ่งก็ได้แล้วก็ บางทีมามื้ออื่นเช้าเดี๋ยวสิเลยลงหลักแปดเลย สิไปเอามาเลยนะลอง
มาเลยลูก
เออลองนับเบิ่งเด้อ มื้ออื่นนี่สิ
แม่เนาะ เขาซ้ำแม่นบ่
อันนี้นะสองแผ่นแล้วว่าน่ะเป็นแผ่นหนึ่งนะนี่ อันนี้
มันยาวอยู่เด้เนาะ
เม็ดปลายมันบ่ยาวปานใดเด้นี่ โอ้ ทางป้านาง ฝากไก่ ไอ้สิลงไปนั่นซอยละ
เดี๋ยวไปซื้อตะปูดอกสังกะสีพร้อม
เออมันบ่พอบ่
ตะปูบ่สังกะตอกตาเนี่ย
เอาสีต่อสี
เป็นตะปูแว่ฮะ
ตะปูเว้ย
เออเด้เฮาก็แนบเอาไม้ที่นิ้วนะมันบ่พอเลยสิเอาไม้ สิสั่งมาอีก แนบให้มันงามๆให้มันแน่น <sighs> เมื่อยบ่นอนเพื่อเลย
นอนบ่อยากหลับ
คืนนี้หนาวอยู่บ่คืนนี้
หนาวเลย
นาย
เออหนาวอีก โอ้ยขันตะแหล่นอนหนาวแล้ว ฮะ โอ้
บ่สิลงอูลงบ่ได้ ตีทิ้งบ่ได้เหรอ
มือ
สร้างแหล่แล้ว
เอ้ย
เป็นหยังบ่ล่ะแม่นอูใส่อูนี่เพิ่นไว้
เดี๋ยว บอกพ่อเฒ่าสารทิพเข่าให้เด้อช้ำคายเด้อน่ะช้ำตัวน่ะ นี่ทางหลังฮะ นี่ห้อยนะ เนี่ยน่ะสองหน่วย อย่าลืมนะ ข่อยสิซื้อไว้ต้อนเอื้อยข่อยสิมาเดือน 11นี่ อ่ะ เดี๋ยวให้ทางช่างเพิ่นเน้นก่อน เดี๋ยวปูแล้วก่อนจังว่ามันยังเท่าไหร่ เดี๋ยวสิเล่นไปเอาอยู่นี้มันใกล้นะ สิเอาอยู่นี่ กับไม้เส้นมันนี่แหละ มันบ่พอเท่าไหร่ เป็นคันใดคันหยังอะนะ
น่าจะสั่งมาแล้ว
สิเอาไปเอาหมอกบาทเดียวกันพร้อมแป้นนี่แล้ว คันไดแล้วก็ สิเฮ็ดต่อเลยติ อันต่ออันนี้ลงให้เฮ็ดเลยโลด ให้แม่เพิ่นซะ เดี๋ยวสิ
แล้วขั้นตอนนี้ก่อน
เดี๋ยวสิถามแม่เพิ่นอยู่ว่าสิเฮ็ดต่อเลย
ลงมาแฮงบัด
อยากเมือบ้านก้าบ่
โอ้ จากเมือบ้านก้า
บ้านก้าแล้วก็มาอีก ต่อกระเติบซื่อๆ
แล้วขั้นตอน
บ่อยากเว้าไปก่อนติ
แล้วก่อน แล้วก่อน
โอเคซะ
คันว่าฝนบ่ทันตกก็สิ
เฮ็ดให้เนาะ
เฮ็ดอยู่ดอก
เฮ็ดให้ เดี๋ยวลงลุ่มก่อน สิลงได้บ่บัดนี้ ไปเบิ่งป้านางฟักไก่ก่อน โอ้ หัวหน้าเฮาเป็นหยังเด้เมื่อคืนนี่ โอ้ ฮะ บ่ปกติ ไอ้บาดนี้ <laughs> อันตรายแล้วลูกน้องเจ้าลุงทองเอ้ย ฮะ
ปืนให้พ่อเฒ่ามาแล้ว
มือใช่พ่อเฒ่ามา โอ้ สงสัยอยากใช้พ่อเฒ่าจักอันนี้ <laughs> เพิ่นปูเบิด เพิ่นพากันนั่งเซาเมื่อยหั้นนะ เจ้านายเฮาสิเข้าไปนำพักแล้วเด้ อีได้ป้า บักพริกอันนี้
โอ้ย กินอะไรขนมได้ กินได้ขนม
กิน ป้าก็กินคือกันล่ะ
นี่ป้า เนาะ ไปล้างก่อน ล้างแล้วเอาเมี้ยน เป็นจังได๋ คือเป็นจังซี่บาดนี้
จังว่า
ถามเบิ่งแหน่หัวหน้านี่
ก็ว่าฮ้อนบ่หนาวบ่ ข้อยก็ถามอยู่ว่าซั่น
เป็นแนวใด
ลอย มันมึนมือตีมันแข็งอะแหละ
มันแข็ง
มันขึ้นบ่ได้ มันเอ็นจังบ่ไปได้แหละ
ได้บาด เช้า
คนอ้วนเนาะ มันก็เป็น
เจ้าเห็นว่าตอนเราล้มนะ เห็นว่าตอนเราล้ม
บ่ ขอเมือแล้ว
เออ เช้านี้
เช้านี้ แต่เจ้าทันได้มา มื้ออื่นนี่ละสิให้พ่อเฒ่าเรามา มื้ออื่นนี่
เอาเปลี่ยนจากภายในสิมาบ่
ป้าบ่ทันได้มาฮอดวะ
อ๋อ มันจองนะ มันจองมาเลยจอง
โอ้
แล้วล้มปุ๊บเลยติ
เราลงหา ก็ลงหา เอาลงชื่ออยู่ได้เลย
เนาะ กินได้ยานะ
กินแล้ว มันเป็นจังเอ็นดึงนะ ว่าไง
ไอ้ โอ้ เดี๋ยวสิเอาน้ำสลามาให้กินน้องเบิ่ง สลายามาแต่เมืองนอก ผู้ปัวเส้นสลามาก่อนเด้อ ขอกินนำลาว
เออ เออ
ไอ้ผู้ใหญ่ใจดีฝากมาแต่เมืองนอกให้ลาวยา ไอ้แบบเจ็บเส้นเจ็บเอ็นนะ ให้เจ้าขอกินนำลาวเบิ่งเด้อ
ก็ขอ
โอ้ย สลานี่เดี๋ยวเรามาก่อน
เราบ่ได้ยากเด้
ลาวยังอยู่โฮงหมอผู้สลาเราให้อยู่ดอก เดี๋ยวไปเบิ่งป้านางอันนั่นกัน เฮ็ดกินก่อน กินข้าวเที่ยง
มันใหญ่บ่
หืม
มีมันได้มีมัน
โอ้ บ่ใหญ่ดอก ซ้ำโปรตีน
จะบอกได้ว่าย่านเฮาจะเม็ดยาเอง
โอ้ย
ยาย่านเมืองนอกนะ
บ่ใหญ่ เม็ดน้อยๆ ธรรมดาแหละ เออ เฮ้ย มา ย่างไปเบิ่งทางป้าเพิ่นเฮ็ดกินกัน โอ้ คักอะดีบาดนี้ เอามีแต่เอาขี้ดินเข้ามาพื้นมัน ป้าเด้อ เรียบร้อย เอิงตึง อันนี้ ย่างมาเบิ่งทางป้าก่อน พี่ ทางสาวดวงสบายดี โดย โดย ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกินกัน <laughs> เดี๋ยวทางป้าบนกระโจมถ้วยอย่างเด้นะ เอ้า มีหยังนี่อยู่กะ หัวย้อนลงลุ่ม ป้าเจ้าถ้วยด้วย เจ้าเขาซื้อเท่าไหร่นี่
ใช่เลย ป้าก็บ่เคยได้กินแนวนี้นะ
100,000 ได้ เฮาว่าหลายเติบได้นี่นะเนาะ ป้าบนเนาะ เพิ่นครัวเฮาซื้อแต่แลงวานนี่เด้
สำหรับป้าเชื่อ บ่มีเงินแล้ว 100,000 ส่ำนี้หาบ่ได้กิน
เอ้า นี่เฮาก็เงินแม่เพิ่นแหล้วให้เฮาซื้อ แล้วว่า
จึงบ่ฮู้ราคา ขายถ่านก็ยังบ่
เฮาก็ ไก่ เฮาก็แม่แล้วว่า
แม่น
เพิ่นเอาเงินให้ซื้อ เฮาก็เลยซื้อตัวนี้บัดนี้ เออ ล้างแล้วบัดเฮาสิปรุง เฮาจั่งใส่ มันจั่งตัดไว้ ฮากมันไว้ปลูก ฟดและหม้อค่ะ ฟดแล้วเอาลงโลด แกงให้เพิ่นกิน แกงแบบบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง ให้แกงแบบบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ พี่ มาเบิ่งก่อน เด้ ฟดได้ได้ปะ เจ้ามาบ่หมากพริกนะ เออ เฮาเอาพริกนี่มาตำใส่แกง
เกลือก็มีแล้ว
ตำแกงแบบบ้านเฮาแหละ ส้มเนี่ยบัดนี้หาส้มใส่มีบ่มะขาม
บ่มี แถวนี้บ่เห็นต้นมะขามนะ
ใบมันก็ได้
จังว่าแหละ บ่มี
เฮาก็ลืมไปซื้อหมากเด่นก็บ่มี ดับแนวไปแล้วหมากเด่นก็ได้ โอ้ เบิ่ง
แก้คาวเนาะ
เอ้า เฮาต้องแกง มันต้องมีผักมีหมี่เด้
แม่น
มันบ่มีหมาก มีส้มมันก็ ไปเฮ็ดให้ช่างเพิ่นกินก่อน ว่าแหลกกันละผู้เนาะ โอ้ย ช่างเป็นเนาะ
มาเพิ่นก็ว่าอยู่เด้ กบจัง เออ กบจัง เพิ่นก็ว่าเพิ่น
แล้วเป็นไปทุกที่ สิแล้วคนเฮาแข็งแฮงอยู่ บัดเป็นบาดเดียว
นั่นแหละ
เนาะ ว่าแหลกก็ได้ โอ้ย นี่ได้ป้า มีหมากเด่นหน่วยเดียวหากเฮาบีบหมากนาวใส่ก็ได้ ล้างคักอะติ
ล้างคักแล้ว
ไก่อยู่ตลาด
สองน้ำแล้วล้าง
เข้าครัวให้เรียบร้อย บ่ต้องลกคนให้เมื่อย
โดย
เสื้อเอาเสื้อว่านนี่ เรียบร้อยบัดนี้ อุ้ยตายเหยียบโลนพื้นนี่ว้ายป้าก็โลนยาวผดไว้นอกเอาไปแม่
แน่พี่เล็กเลย
มันบ่แน่ได้นี่ผัวไปข้างนะ โลนไฟเจ้านะ
เดี๋ยวนี้บ่
แม่น สิบ่ได้กินแล้วเราบอกกำลังพดว่า ท่วมปุ๊บ โอ้ ได้แล้วหังกะบ่จ้ะ เอาเอ้ยช่วยพี่คักปานยัง
เดี๋ยวนั้นก็พดเรื่อยๆแล้ว
คันเฮาแกงอยู่เฮือนเฮาสิขั่วเฮา
ขวดซะก่อนนะ
ขั่ว แม่นเฮาขั่วมันชุกเฮาใส่ผักบัวผักหอมแล้วก็ ขั่วชุกแล้วใส่น้ำเฮานะ ฝามันเด้เอาฝาปิดนะ เนี่ยขี้ฝุ่นสิปลิวใส่มันสิบ่แซ่บ เรียบร้อย มาตำมะพริกมะเกลือไว้บาดนี่ พี่ป้าเราปลูกหมาก มีหมากม่วงเนาะ โอ้ ล่างตักน้ำใส่หลายๆเนี่ยป้า น้ำเจ้าเอามาบ่
เนี่ย
เบิ่งหาเสียลง ตามต้นมะพริกใส่มะพริกแดงครับ นี่ไปก่อน
แต่ในห้องโบราณมาขีกมันก็เจ้าขายเนี่ยเจ้านะ
โอ้ยเพิ่นกองในตลาดเฮาต้องล้างให้สะอาดผักนี่ก็ต้องใส่อีกบ่แม่นสิเอาน้ำเดียวเด้
เด้
ว่าเฮาสิ
เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดขายเขาเร่งเด้เขาเร่งปี
หม้อฟดหม้อหยังใกล้สิปรุงเฮาจังพึกผักลง บ่มีผักหวานเนาะแถวนี้ ผักหวานนั่นป่าเฮานะ
บ่สุเลยสุเห็น
ผักหวานบ้านเฮาก็ได้อันใบอันนั้นน่ะ นี่นะผักหอมเปนี่ป้าหากมันมีบ่บ่มี นี่ผักบัวนี่ก็ไว้เสียบ ใกล้น้ำก๊อกโอ้ยมันโป่งขึ้นได้เด็ดใส่แจ่วเสยแหละ ให้ป้าเราจัดการเอง แล้วจังสีมาปรุงใส่แล้ว
มาแล้วอายุจักปี
<laughs> ครบอายุบ่
อายุจักปี เอาตามอายุว่าผิดว่า
อ่ะให้ป้าเรานั่นกัน
เด้อ
เดี๋ยวสิ จบคลิปก่อนเฮาก็ได้ไปเบิ่งทางพุ่นอีกก่อน อ่ะมาเบิ่งทางนี้
โอ้พับเดียวพับลงไม่ได้เลย
ฮะ
พับค่อยลงได้
ไป
มันจองเลย
มาไก่เมียคืนเดียวก็เป็นเปี้ยเป็นรอย เอ้วอันนี้
มันเป็นเคยเป็นแล้วคนก็ เป็น ของหมอ
เพิ่นเอิ้นโรคหยังอันนี้น่ะ
ร้อย
โอ้โอ้โอ้ โอ้แป้นนี่ยังหกแผ่น โอ้สิยับออกไปฮอดหันอ่ะมันบ่พอจังใดจัง เอาอีกเทื่อนึงเดี๋ยวเฮาสิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน
น้อย
พ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุญขอบคุณไป ทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะแม่เอื้อยอ้าย ที่ซอยเฮ็ดเฮือนให้ทางป้านาง ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ ร่ำรวยร่ำรวยอายุมั่นขวัญยืน หาพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้ส่ำนี้สะก่อนไปแล้วสบายดี